สวัสดีครับ วันนี้ จะมา ให้ดูอะไร สวยๆนะครับ เพิ่งเจอสดๆร้อนๆ เถาวัลย์นะครับ หลงนะครับ เถาวัลย์หลงครับ โอ้มันก็กวนจริง <laughs> จอมกวนครับ ตัวนี้ เฉย โอ้ นี่นะครับ อืม อืม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ตายแล้วมึงเอ้ย สวยๆงามๆครับแปลก ศิลปะนะครับ เป็นศิลปะของธรรมชาตินะครับ สวยงาม ไม่รู้นะครับ ดียังไง ผมไม่ทราบ <laughs> ที่ไหนที่ว่าเห็นแปลกเห็นสวย เห็นมีลีลาสวดทรง ที่ว่า แปลกตา ผมจะตัดมาเก็บนะครับ แบบนี้ไม่เคยเจอนะครับ ผมไม่เคยเจอ ลักษณะแบบนี้ ชิ้นแรก เออ กวนจริงครับ กวน กวนจัง กวนจริง ทูปผีครับ เชื่อมสนิทนะครับ นี่ออเดอร์ครับ คนจองมาแล้ว อัน นี้ยังว่างครับ ยังว่าง นี่ไม้คูณครับ คูณ คูณ ดูครับ ยาวนะครับ ประมาณนี้แหละครับ โอ้ นี่ ไว้ ให้มันแห้งนะครับมันยังไม่แห้ง ราดำๆก็คือราเป็นเรื่องปกตินะครับไม้ยังไม่แห้งพอมันแห้งสนิทแล้วเราค่อยมา เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง แล้วมันจะแห้งสนิทแล้วมาทาลงเล็กนะครับลงเล็ก ทีนี้ก็มันมันเงาสวยงาม แล้ว นี่คือยอครับ นี่ก็คือ รอจะส่งครับสิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนนี้ไปแล้วนะครับเยกับยอ ตอนนี้ มัดจำไว้แล้ว นี่กาฝากครับ กาฝากส่วนบนต้นใหญ่นะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับยังเก็บอยู่นะครับ กาฝากส่วนของนี่คือรากนะครับ ส่วน ต้น ผมเก็บไว้ครับ ต้นใหญ่มากๆครับคือต้นยอนะครับ กาฝากยอใครสนใจก็ ทิ้งช่องทาง ไม่สิผมสิต้องทิ้งแล้วก็สนใจก็ทักมาหาผมนะครับ ทาง เฟซบุ๊ก ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยถนัด สักเท่าไหร่ครับมือใหม่หัดขี่ครับ ยังไงก็ มีอะไรก็ชี้แนะกันได้ครับรับฟังเสมอครับผม ท่านท่านพี่ๆที่ มีประสบการณ์เรื่องแบบนี้ก็ ให้ความรู้กับผมได้นะครับอันไหนผิดอันไหนถูก ก็ชี้แนะให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ยินดีรับฟังครับ เป็นแนวทางให้ผมด้วยครับ อย่างน้อยก็ ผมจะได้ ประดับความรู้ผมเพิ่มเติมนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนชี้แนะ บางที คนเราไม่ใช่รู้ไปหมดทุกเรื่องนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับไอ้พวกนี้ เขาเอาไปทำอะไรเชื่อในยังไงผมไม่ทราบนะครับอยู่ ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครจะเชื่อยังไงสิทธิ์ของเขานะครับส่วนผมก็คือมันเป็นศิลปะนะครับศิลปะของธรรมชาตินะครับ พืชพันธุ์ที่แตกต่างครับผมตามนั้นนะครับ วันนี้ก็ โชว์ ชิ้นเดียวนี้เท่านั้นนะครับ ไม่เคยเจอครับ แนวนี้ไม่เคยเจอครับ ก็ ฝากติดตาม ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ